ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆช่างมือถือทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมี ตัวเครื่องมือดีๆมาฝากนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนตัวเครื่องเจียนะครับ เครื่องเจียปกติผมก็จะใช้ตัวของ ทู ทู แอล ตัวนี้อยู่เนาะ ซึ่งเป็นตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแกะกล่องเปรียบเทียบขนาดกันดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง นี่คือ ทู ยู ยู แอล เนาะ อันนี้ของผมเองนะครับ ตัวใหม่ ตัว Mechanic ตัวนี้เป็นรุ่นนะครับ GDR1 นะครับ GDR1 เป็นตัวใหม่ล่าสุดแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะนะครับ ในกล่องก็จะมีนะครับ นะ ครับประมาณนี้ครับ หนึ่งเนาะ ตัวเครื่องครับ เห็นไหม โอ้โห ตัวเครื่องนี้ เล็กกระทัดรัด เห็นไหมครับ เล็กกระทัดรัดเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ สายชาร์จเนาะ สายชาร์จก็จะเป็นตัว Type C นะครับ เราสามารถใช้ทั่วๆไปได้เลยนะครับ แล้วก็เขาก็จะมีแถมนะครับ ในส่วนตัวปลาย ปลายดอกเจียนะครับ นี่นะครับ ที่เขาแถมมาให้นะนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าปลายที่เขาแถมมาให้เป็นปลายอะไรบ้างนะ เทให้เลยนะครับ ก็จะมีปลาย ดอกตัดอย่างนี้เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ แล้วก็เจ็ด แปด เก้า ดอกนะ เขาแถมมาให้เก้าดอกก็จะมีดอกเล็กๆอย่างนี้ด้วยเห็นไหม ครับ ดอกเล็กอย่างนี้ด้วย ก็จะมีในส่วนตัวเกลียวน็อตนะครับ ที่จะเอามาไว้เปลี่ยนนะ อีกสองอันนะครับ รวมไปถึงในส่วนของตัวหกเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้เนาะ โอเคนะครับ แต่ว่าหลักๆผมคิดว่านะครับ ในส่วนของตัวปลาย ดอกเจียซิงค์ดอกตัดซิงค์ตัวนี้นะครับ อาจจะยังไม่ถูกใจเท่าไหร่นะครับ ยังไม่คมเท่าไหร่เห็นไหม ที่เขาแถมมาให้นะตัวนี้ครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้กันดูนะผม จะลองใช้เลยแล้วกันนะครับ แปลกนะ ตัวนี้มันเป็นเวอร์ชันใหม่แล้วนะครับ ซึ่งมันมันไม่ต้องได้ใช้นะครับ ตัวตัวของหกเหลี่ยมเนี่ย ในตัวในการขันเข้าขันออกแล้วนะ แต่เขาก็ยังแถมมาให้นะ อ่ะ โอเค ไม่ว่ากัน ถ้าเทียบกับในเรื่องของไซส์แล้วก็ขนาดก่อนนะครับ เห็นไหม แตกต่างกันเยอะเลย เห็นไหมครับ ฝั่งนี้ใหญ่กว่าหนากว่า ฝั่งนี้เล็กกว่ากระทัดรัดกว่า เห็นไหมครับ ในเรื่องของน้ำหนักก็แน่นอนครับ ในส่วนของตัวฝั่งเนี้ยที่เป็นอันใหญ่ก็น้ำหนักเยอะกว่าอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการใส่ดอกกันบ้างครับ ใส่ดอกก็ไม่มีอะไรครับ ยัดเข้าไปตรงๆเลยนะครับ ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปให้สุดอย่างนี้นะครับ เวลาใช้เสร็จนะครับ เราก็ดึงมันออกนะ การดึงออกเนี่ยจะดึงออกยากสักนิดนึงนะครับ ดึงออกออกแรงนิดนึง นะครับ มันจะหนืดนิดนึง ดึงออกได้เลยนะครับ ตัวนี้เนาะ วันนี้เดี๋ยวเรามาลองทดสอบใช้งานตัดซิงค์กันนะครับ ตัวนี้เป็นงานจริงๆเลยนะครับ งานของผมเองจริงๆเลยตรงนี้นะครับ ผมจะตัดซิงค์ตัวนี้เดี๋ยวผมจะซ่อมนะครับ ในส่วนตัว ไอ ซี Power นะครับของ Samsung นะครับ เอ ศูนย์ สอง นะ เห็นไหมตามตรงนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ว่าจะตัดเข้าไหม หรือจำเป็นจะต้องใช้ในส่วนตัวปลาย ตัดปลายเจียตรงนี้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาลองดูก่อนนะครับ นะครับ ในส่วนของตัวเครื่องนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องเนี่ย ก็จะมีทั้งหมดสาม step นะครับ ความเร็วเนาะ เรากดหนึ่ง นะครับ สอง นะครับ แล้วก็สาม เห็นไหมครับ เห็นไหม จะมีความเร็วทั้งหมดสาม speed นะครับ แล้วก็ปิดนะครับ รูเสียบชาร์จจะเป็นในส่วนตัว Type C นะ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองตัดกันดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ ผมขอใช้ในส่วนตัวเลขสามเลยนะครับ speed เลขสามเลยนะ อ่า ดูว่าแบตจะหมด อ่า นี่คือในส่วนของตัวใบเจียที่เขาแถมมาให้นะ ผมขออนุญาตว่าเป็นในส่วนของตัวใบตัดที่ผมจำหน่ายอยู่นะครับ ตัวนี้ในส่วนนี้อาจจะต้องซื้อเพิ่มเติมนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดที่ซื้อสิ่งนี้ไปแล้วก็ควรจะซื้อตัวปลายตัดนี้ไปด้วยนะครับ ตัวนี้จะเรียกว่าเป็นแบบหัว จานบินนะ จานบินตัวนี้ค่อนข้างจะโอเคนะ เดี๋ยวผมใช้อยู่ มันจะคมกว่านะครับ ปุ๊บ เวลาใส่เข้าไปก็ยัดมันเข้าไปนี่แหละ ยัดให้มันแน่นสักนิดนึงนะ เรามาลองเปิดใช้งานครับ ดูนะ เห็นไหม ถ้าเป็นปลายตัดตัวนี้มันก็จะตัดได้เรียบกว่าเนียนกว่า แล้วก็เข้าได้เร็วกว่าเห็นไหม ตัวนี้ผมขออนุญาตนะครับ เสียบ เสียบปลั๊กด้วยนะ พอดีว่า แบตมันน่าจะหมด ผมแกะกล่องแล้วก็เอามาเทสให้พี่ๆดูเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเสียบ ปลั๊กมันนิดนึง คิดว่าไฟมันไม่แรงพอนะ ปั๊บ ตัดมาตรงนี้ ถือว่าใช้งานทำงานจริงๆได้นะครับ ตรงนี้ตัดได้เลย อ่า เรียบร้อยครับ ตัดเรียบร้อยผมก็จะ ปิดตัดมันขึ้นมานะ โอเค นะครับ ดูจากว่าในส่วนตัวรอบนั้นครับ อาจจะยังไม่ไม่สูงมากนักนะครับ ในเรื่องเรื่องของรอบความเร็วนะครับ อาจจะยังไม่สูงมากนัก แต่ผมว่าเพียงพอเหลือๆในเรื่องของการตัดแล้วก็ การเจาะซิงค์นะครับ เจาะซิงค์เห็นไหมนะครับ ตัวนี้ ถ้าชาร์จแบตเตอรี่เต็มๆอาจจะไวกว่านี้นะ อันนี้คือผมแกะกล่องมาแล้วก็ มารีวิวเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ชาร์จไฟมันเนาะ เห็นไหม ก็ประมาณนี้เลย นี่เห็นไหม ครับสำหรับตัวเครื่องเจียร์นะครับของอ่า Mechanic นะครับ ตัวนี้เป็นในรุ่นของ อ่า G DRWONE นะครับ GDRWONE เนาะ ตัวนี้ความเร็วสาม step นะครับ เขาบอกว่ายังไงบ้าง อ่า ใช้งานต่อเนื่องนะครับ แบตเตอรี่ก้อนใหญ่ใช้งานต่อเนื่องได้สี่ชั่วโมง เห็นไหม ใช้งานได้ยาวนานสี่ชั่วโมงนะ ก็ไม่ถึงขั้นว่าใช้งานต่อเนื่องนะ แต่ว่าใช้งานได้นานสี่ชั่วโมงนั่นเองนะครับ ตัวนี้ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจที่ยังไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือตัวเจียตัดซิงค์ตัวเนี้ยนะครับ ก็ inbox เข้ามาสอบถามได้นะครับ เพราะว่ามันดูแล้วสวยงามเห็นไหม ในคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะ สำหรับ อย่าลืมท่านใดสนใจก็คลิกเข้ามาดูที่ลิงก์หรือว่าเว็บไซต์จำหน่ายของร้านออมทรัพย์โมบายได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เข้าไปดูที่หมวดหมู่ของอ่าเครื่องเจียร์แล้วก็ใบตัดซิงค์เห็นไหมนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูเลือก เลือกชมกันได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ